เอาเทลงชามแบบระวังนะคะ
เทลงชามนะครับแบบนี้ลงไปนะฮะ
นี่ ปลาน้ำแตก
สวยงาม ใช่ครับโอ้โหเข้ามากดูเหงื่อดิ ฟินลุยฮะ
นี่ดูสิ
น้ำจังจริง
ป้าพาเข้าครัวนะคะวันนี้มาทำเมนูง่ายๆนะคะเป็นก๋วยจั๊บญวนนะจ๊ะนี่มาแบบสำเร็จรูปเลย
ครัว ก๋วยจั๊บยวนนะฮะจั๊บฟี่ จะบอกว่าอร่อยมากและคุณวดีชอบมากๆและสำคัญคือพริกเผ็ดมากนะฮะในซองมันเป็นแบบนี้นะครับนี่มีเส้นแบบนี้นะฮะเส้นก๋วยจั๊บญวนมีผงปรุงนะครับแล้วพริกที่เผ็ดมากๆแล้วก็หอมเจียว
เย่เริ่มทำเลยค่ะ
เริ่มนะฮะนี่ขอใส่หมูสับด้วยนะของโปรดคุณวดี
ก็เราก็ใส่เนื้อสัตว์ตามที่เราชอบไปเลยตอนนี้มันแข็งอยู่นิดนึงนะคะ
ลงไปก่อนใช่ใช่ใช่ ใช่ครับและอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะฮะนี่ลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกนี่อร่อย่มากน้ำแตกไงดูนะฮะ
เดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้นลงไปด้วย นี ยังไงคะ
นี่ดูน้ำแตกอยู่ข้างในนี่ไงเยิ้มเลย
นี่แล้วใส่ลงไปด้วยนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้
อร่อยมากร้านซีฟู้ดของเขา
อ๋อเขามีน้ำแตกซีฟู้ดมาให้ด้วย
น้ำแตกซีฟู้ดมาด้วยคือแซ่บมากมาก ลุยครับ โอ้โห โคตรจี๊ดเลยแซ่บ
เราเดือดแล้วนะคะ
ตามไปด้วยผักกาด
ใส่ผักลงไปนะคะ
กระหล่ำผักกาดขาว
โอ้
ใส่ผักกาดขาวลงไปนะฮะ
เดือดเดือดแล้วนะคะใส่เส้นลงไปเลยวันนี้เราทำ2ห่อเนาะ
ใส่เส้นลงไปนะฮะสองห่อครับสองห่อก็ฟินแล้วพูดเลยจริงๆนี่เดี๋ยวก็รอต้มถ้าเกิดว่าต้มน้ำเดือดเงี้ยประมาณ2นาทีได้นะแต่ถ้าเข้าเวฟประมาณ5หรือ6นาทีข้างๆซองก็เขียนไว้อยู่
ไม่ได้นะคะใส่
ผงปรุงนี่ฮะ
ผงปรุงรสของเขาลงไปอ่ะ
ใช่คร
เขาให้มาในซอง
ับ ถูกนี่เข้มข้นเข้มข้น คนไปเลยแบบนี้นี่พอเริ่มได้ที่แล้วใช่ไหมฮะเริ่มสุกแล้วนะเราก็เอานี่ลงไปเลยลูกชิ้นปลามันดูลงไป
ลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกนะคะ
นะฮะใส่ไปตามใจชอบนะครับฟินแน่นอนนี่ครับเส้นเป็นแบบนี้
นี ได้แล้วเนาะ
้ ได้แล้วเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรา ขึ้นเสิร์ฟเลย
เอาเทลงชามแบบระวังนะคะ
เทลงชามนะครับแบบนี้ลงไปนะฮะ
นี่
สวยงาม
ทุกคน
เผ็ดตรงที่มันมีพริกนี่ครับพริกของเขา
พริกอันเนี้ยเผ็ดจริง
เฮ้ยเผ็ดจริงๆพริกอันเนี้ย
แต่เป็นความเผ็ดที่อร่อยอร่อย
เผ็ดแบบเผ็ดร้อนจะอร่อยมากพูดเลยหรือถ้าใครอยากใส่มีมะนาวอยากบีบมะนาวสักซี่สองซี่มันก็จะแบบฟินๆแบบต้มยำนิดๆเลยนะฮะนี่แล้วก็ตามด้วยนี่ฮะหอมเจียวลงไปแบบนี้
นี่
หอมเจียวแล้วปิดต้นหอมลงนิดนึงก็ได้ เรียบร้อยฟินนี่โก
ได้เวลาของการ
ในเวลาของการลุยแล้วนะคร
รับประทานนะคะหัอมเชียว
บมา หอมมากขอให้ลองสองอย่างนี้รวมกันให้เข้ากันมากสุดๆชิมน้ำให้ดูนะฮะน้ำจะมีความข้นๆเดือดๆอยู่หน่อยๆเห็นป่ะ
ก็คือเป็นก๋วยจั๊บไงก๋วยจั๊บญวนโอ้ยควันควันควัน
ก๋วยจั๊บความข้นมันมาจากแป้งที่เคลือบเส้นอยู่
จั๊บฟี่นี่เขาซองละ35 บาท
โอ้โหใช่
3 ซอง100
อร่อยนี่เส้นนะฮะ
ร้อนนะคะคุณ
ร้อนครับร้อนแน่นอนขอเป่านะฮะ
ต้องระวังนะคะ
ลุยครับ
เป็นอย่างไรคะ
มันเหนียวมันนุ่มแล้วมันก็หนึบมากๆมันหอมจริงทั้งกลิ่นหอมเจียวอะไรเอ่ย
โอบอกว่าเผ็ดนะคะเผ็ดโอบอกว่าเผ็ดแปลว่าเผ็ดจ้ะ
ใช่ครับ แปลว่าเผ็ดครับถ้ากินหมดชามในปากแดงนะฮะ เป็นก็ดีจริงๆครับมาฮะลุยครับ
เป็นการทำก๋วยจั๊บญวนง่ายๆกินที่บ้านนะคะ และแน่นอนนะคะลูกชิ้นปลาน้ำแตก
ใช่ครับโอ้โหเข้ามากดูเหงื่อดิ ฟินลุยฮะ
นี่ดูสิ
น้ำแตกจริง ลุยครับ อร่อยมาก ลุยฮะ
นี่แน่
เส้นเขาไม่เหมือนเส้นทั่วไปอ่ะมันเหนียวมันนุ่มมันหนึบกว่าจริงๆพูดเลย
เราจะมาดับร้อนด้วยยูซุโนะนะคะ
ใช่ครับน้ำส้มยูสุเย็นๆนะฮะฉ่ำชื่นใจเหงื่อแตกแบบนี้ใช่ไหมฮะเอาเลยลุยเทลงไปครับ
เป็นน้ำยูสุนะคะไม่ใช่น้ำส้มนะคะ
มา ลุยฮะ
เขามีรสอะไรบ้างนี่มีฮันนี่ยูสุแล้วก็จะมียูสุ original แล้วก็เป็นอันนี้นะคะยูสุผสมกาแฟนะคะ
จัฟฟี่นะฮะลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกนะฮะแล้วก็ยูซุโนะนะครับสุดยอดครับเชียบ
และยูซุโนะนะคะ
เป็น combo ที่เข้ากันมากฟินจริงๆ